พลังงานแสงอาทิตย์ นี่คือสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ น้ำออกเต็มท่อเลยนะครับนะ นี่ขนาดลมเป่านะครับ สูบน้ำลงไปในสระนี่เรามาทำไปประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับนะ เนี่ยสูบน้ำเต็มสระเลยครับจากแล้งมากๆนะครับบุรีรัมย์นะครับ เขาว่าบุรีรัมย์ตามน้ำกินตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผม ให้nongki solarcellมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ ที่คุณเลือกได้นะครับนะ เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์คือ เป็น ระบบ สูบซัมเมอร์นะครับลึก60 เมตร ไร่อ้อยของเถ้าแก่ครับเถ้าแก่สิงห์นะครับนะ เป็น เถ้าแก่ใหญ่อยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีไร่อ้อย120ไร่นี่คือหนึ่งแปลงนะครับอีกหลายแปลงอยู่อีกคนละที่นะครับนะ นี่มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์โดยที่ไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ ใช้แสงแดดทำงานโดยเฉพาะไม่ต้องง้อแบตเตอรี่ไม่ต้องง้อไฟฟ้า ถ้าลงไฟฟ้าแกบอกเป็นล้านนะครับนะว่าเดินทางมาจากหมู่บ้านนะครับ แบตเตอรี่ที่เห็นนี่คือแบตเตอรี่เราสามารถ ใช้ไฟฟ้าได้ด้วย ไฟฟ้าเราแบ่งเป็น2โซนนะครับนี่ครับก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่สุดยอดนะครับนะ จากnongki solarcellครับผมนี่ครับทีมงานของเรานะครับจากnongki solarcellครับ วันนี้เรามาเก็บงานนะเพราะว่า เราอยากรู้ว่าได้น้ำเยอะไหมที่เรามาทำทิ้งไว้แล้ว นี่ครับ นี่คือน้ำออกสูบใส่สระนะครับสระประมาณ1ไร่นะครับนะ โอ้โหนะครับดูท่อนะครับนะท่อ PVC นะครับนะ 8.8 8.5นี่ครับก็คือท่อ PVC 8.5 นะครับนะ นี่ครับออกเขาเรียกนิ้วครึ่งนะครับผมนิ้วครึ่งนะครับนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับผม สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ สูบท่อนี้ต่อไปในบ่อ แต่ตอนนี้เรามาทำนี้ดูระบบนี้คือธรรมชาตินะครับนะ นี่คือตัวแปลงพลังงานของเรา นี่ครับดูใกล้ๆนะครับไฟออก300โวลต์นะครับ4แผง booster converter นะครับทำปฏิกิริยากับแผงแล้วเพื่อต้องการเพิ่มไฟ เราทำระบบเหมือนกับไม้ตียุงนะ ไม้ตียุงนะครับนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ 044-641066 0เราจะให้เป็นหลอดนีออนก็ได้ นะครับ หลอด ตะเกียบก็ได้หลอด LED ก็ได้ครับผม นี่ครับวันนี้รถคันนี้ติดนะเราจะเอาโฟวินคันสูงมานะครับ พอเรามาติดพลังงานให้ท่าน นี่ครับ ไร่120ไร่ นี่ครับเขาคนงานกำลังมาฉีดยานะครับ นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้โรงเก็บ นี่ครับรถ เราต้องถามลูกค้าว่าทางลำบากไหม ถ้าทางลำบากธุรกันดารเราจะเอาโฟวินมาคันสูงครับ ครับ เราไปให้ได้กลับไปถึงด้วย ไม่ต้องทำงานเครียดกับเราเลยครับ บ่อ5 นิ้วสบายๆครับผม สูตรพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ต้องง้อไฟฟ้า ชาวไร่ชาวนามีสิทธิ์ รวยได้ถ้ามีไฟครับผม นี่ครับ นู่นแผงโซลาร์เซลล์ของเราครับผม เราจะมีโคมไฟด้วยติดเองอัตโนมัติ เท่าแก่ไม่อยู่เลยนะวันนี้ผมมาเก็บงานแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า ทำงาน1 อาทิตย์ได้เก็บเงินแล้วครับ นี่คือ คนงานมาฉีด เขาเรียกรุ่นมัน รุ่นอ้อยแล้วมาฉีดยาฮอร์โมน นี่ครับ120 ไร่สบายๆส่งโรงน้ำตาล บุรีรัมย์กับโรงน้ำตาลพี่ไม้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ 044-641066 0883520989 ใช้พัดลม ดูทีวี ใช้หลอดนีออนชาร์จโทรศัพท์ หลอดจับแมงดา สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ